ค่ะ ต่อมาก็คือศาสนพิธีที่ที่พระพุทธศาสนาเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ ที่นำพระพุทธศาสนาเข้าไปเกี่ยวข้อง อันที่หนึ่งก็คือการทำบุญเลี้ยงพระในงานมงคล ทำบุญในงานมงคลก็ได้แก่การทำบุญในโอกาสต่างๆ เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของตนเองและญาติสนิทมิตรสหาย เช่นการทำบุญขึ้นบ้านใหม่ การแต่งงานเป็นต้นนั่นเอง การเตรียมการแล้วก็จะอาราธนาพระสงฆ์มาเจริญพระพุทธมนต์ ส่วนใหญ่จะนิยมเป็นเลขคี่ เช่น ห้า เจ็ด เก้า เตรียมที่ตั้งพระพุทธรูปพร้อมเครื่องบูชา ตกแต่งสถานที่ที่บริเวณพิธี อัญเชิญพระพุทธรูปมาตั้งบนที่บูชา วางด้ายสายสิญจน์โดยรอบอาคารหรือจะวงที่ฐานพระพุทธรูปก็ได้ แล้วโยงมาที่ภาชนะสำหรับน้ำมนต์ค่ะ เตรียมเครื่องรับรองพระสงฆ์ตามควรแก่ฐานะ เช่นปูอาสนะ น้ำดื่ม และก็ตั้งภาชนะสำหรับทำน้ำมนต์ ตามรูปภาพเลยนะคะ การดำเนินพิธีเมื่อพระสงฆ์มาพร้อมกันแล้ว เจ้าภาพนิมนต์พระสงฆ์นั่งยังอาสนะที่จัดไว้ ประเคนเครื่องรับรองที่จัดเตรียมไว้ เมื่อได้เวลาแล้วจุดธูปเทียนที่โต๊ะบูชา บูชาพระแล้วกราบนมัสการแบบเบญจางคประดิษฐ์สามครั้ง แล้วอาราธนาศีลและรับศีล ต่อจากการรับศีลก็อาราธนาพระปริตร เสร็จแล้วไหว้หรือกราบแล้วแต่กรณีนะคะ นั่งฟังพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ เมื่อจบแล้วเตรียมยกภัตตาหารมาตั้งไว้ พร้อมแล้วประเคนให้พระฉันได้ในทันทีค่ะ เมื่อพระภิกษุสงฆ์ฉันอิ่มแล้วก็ถวายไทยธรรม กรวดน้ำแผ่ส่วนกุศลให้แก่สรรพสัตว์ พอพระสงฆ์กล่าวบทว่ายะถาวริวหาปุระอย่างเงี้ย เราก็เริ่มกรวดน้ำให้เสร็จก่อนจบบทว่ายะถา และเมื่อพระสงฆ์รับสัพพีติโย พร้อมกันเนี่ยให้พวกเราพนมมือรับพรตลอด ตั้งแต่ตอนนั้นจนจบนะคะ หลังจากนั้นก็ส่งภิกษุเดินทางกลับเป็นอันเสร็จพิธี การทำบุญเลี้ยงพระในงานอวมงคล งานอวมงคล ส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับอะไรลูกก็เกี่ยวกับการตาย นิยมทำกันอยู่สองอย่างคือการทำบุญหน้าศพและที่เขาเรียกว่าทำบุญเจ็ดวันห้าสิบวันร้อยวัน กับการทำบุญอัฐิ คือการทำบุญในวันคล้ายวันตายของผู้ล่วงลับไปแล้ว การเตรียมการก็จะมีการอาราธนาพระสงฆ์สวดพระพุทธมนต์เป็นจำนวนคู่ เช่นเลขสี่เลขแปดเห็นไหมลูก มงคลจะเป็นเลขคี่ อมงคลจะเป็นเลขคู่ หลังจากนั้นเตรียมสายโยงหรือภูสายโยงต่อจากศพหรืออัฐิไว้เพื่อเป็นบังสุกุล เมื่อพระสงฆ์มาถึงตามกำหนดเวลา มีข้อพึงปฏิบัติพิเศษก็คือ มีการจุดธูปเทียนที่โต๊ะหมู่บูชา กับการจุดธูปเทียนที่หน้าศพ วันเลี้ยงพระ มีการปฏิบัติเช่นเดียวกับงานมงคล เพียงแต่หลังจากพระสงฆ์ฉันเสร็จแล้ว นิยมให้มีการทำบังสุกุลแล้วจึงถวายไทยธรรม เมื่อพระสงฆ์อนุโมทนาจึงกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลต่อไป เด็กๆดูขั้นเตรียมการนะคะ งานมงคลกับอวมงคลไม่เหมือนกัน งานอวมงคลไม่ต้องวงด้ายสายสิญจน์และไม่ต้องตั้งภาชนะสำหรับทำน้ำมนต์ เห็นไหมนี่คือข้อแตกต่างนะลูก จบแล้วก็คือการทำบุญในวันอะโมเออในงานวันอมงคลและงานมงคลนั่นเอง โอเคค่ะ